เรื่องของกรรมทำแท้งนะคะ หลายท่านก็ไปอ่านมานะคะ แล้วก็จิตตกนะคะ มันเหมือนกับเป็นความผิดพลาดไปแล้วอะในอดีตนะคะ แล้วเราแก้ไขไม่ได้นะคะ แต่ยิ่งอ่านว่าอานิสงส์ของการทำแท้งเนี่ยมันมากแล้วก็ร้ายแรงขนาดไหนทำมาหากินไม่ขึ้นและยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ มันก็ยิ่งแบบบวกกันในใจเราเข้าไปใหญ่เลยทำให้เราแบบเหมือนกับโอ้โห เราจะไปทำยังไงนะคะ ครูบาอาจารย์พี่มิ้นเคยสอนพี่ท่านหนึ่งนะคะเขามาปฏิบัติธรรมแล้วเขาก็เคยทำแท้งมาเขาก็ร้องห่มร้องไห้นะคะครูบาอาจารย์ก็เมตตาบอกว่า คือเนี่ยถึงให้มาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานคือตอนนี้วินาทีนี้ เราไม่ใช่บุคคล ตอนนั้นแล้วอะที่ตัดสินใจผิดพลาดนะคะ เนี่ยเราจะต้องแบบสติมันต้องมีกำลังพอนะคะที่จะเหมือนกับอยู่ตรงนี้ให้ได้และไอ้สิ่งที่หลอกหลอนที่มันเป็นอดีตเนี่ยเห็นไหมว่ามันไม่มีตัวตนมันเป็นแค่ภาพความทรงจำหรือคำพูดหรือสังขารปรุงแต่งอย่างเงี้ยนะคะก็คือมันจะต้องทำให้ได้แต่คน ที่เป็นเจ้าตัวมันยากนะพี่มินเข้าใจนะคะมันเหมือนกับบางอย่างเราเคยแบบทำไม่ดีกับพ่อกับแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันแบบยังไงปฏิบัติธรรมแล้วมันจะจิตตกมากเลยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วทุกคนอาจจะมีแบบเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะไม่เหมือนกันนะคะมันจะมีเรื่องที่ทำให้เราโอ้โหแบบกำลังภาวนาสุขสดชื่นไปมามาเหี่ยวขึ้นมาอย่างนั้นอะนะคะดังนั้นต้องฝึกให้ได้นะคะต้องฝึกให้ได้ ไม่ว่าจะเห็นตามความเป็นจริงหรือว่าใช้พูดเอาก็ได้ว่าไม่ใช่เราตอนนี้แล้วไม่ได้ทำแล้ววินาทีนี้ไม่มีคนคนนั้นที่ทำผิดแล้วอย่างเงี้ยนะต้องแบบ ใส่ความเข้มแข็งของจิตใจไม่ใช่ไม่ยอมรับผิดนะคะไม่ใช่ไม่คิดจะไถ่โทษนะคะแต่เพียงแต่ขอมีสภาพจิตที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะมีกำลังในการไถ่โทษในการสร้างบุญบารมีจิตตกแบบนี้ต่อให้ทำบุญ100 วัดนะคะพลังบุญก็มีไม่มากพอที่จะอุทิศให้เขาดังนั้นเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยเป็นวิญญาณเด็กอาฆาตอ่ะนะคะเขาก็จะยุแยงเนาะให้เราแบบหุ้ย ไม่ดีอะไรต่างๆนานาตอนทำให้เรายิ่งคิดอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องฝืนต้องฝึกที่จะแบบเหมือนกับเนาะไม่ให้อดีตก็หลอกหลอนแล้วก็ไม่ให้สิ่งที่ยุยงนะคะจาก วิญญาณอาฆาตเนี่ยมีกำลังเหนือสติเราเนาะต้องทำอย่างเงี้ยให้ได้แล้วก็สร้างบุญสร้างบุญอุทิศให้ขออภัยสังสารวัฏนี้มันทำให้เราทำผิดพลาดนะกิเลสต่างๆความประมาทมันทำให้เราทำผิดพลาดอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็ต้องขออภัยไปอย่างเงี้ยแล้วก็ อุทิศบุญไปเรื่อยๆ นะคะเขาจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยเป็นเรื่องของเขาหน้าที่ของเราจบแล้วคือการสร้างบุญที่ดีนะคะในการแบบทั้งเจริญวิปัสสนากรรมฐานทั้งสร้างบุญทุกๆทางนะคะไม่ต้องไปคิดแล้วเมื่อไหร่จะดีหรืออะไรต่างๆนานานะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะท่านสอนเลยว่าให้เดินหน้าต่อนะคะปฏิบัติธรรมต่อแล้วก็ ไอ้ที่เศรษฐกิจมันยังไม่ดีเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรอาจจะใช่ด้วยส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่ามันก็คือเนาะเราก็มองดูอะนะสภาพตามความเป็นจริงของเนาะเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจอะไรต่างๆนานามันก็ เขาเรียกว่ามันก็มีน้อยธุรกิจนะเนาะที่ประสบความสำเร็จแต่ธุรกิจนอกนั้นมันก็สโลไปกันหมดอย่างเงี้ยมันก็คือความจริงส่วนนี้มันก็เป็นใหญ่ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะ เราต้องเข้มแข็งนะคะแล้วก็หลับหูหลับตานะคะข่าวอะไรที่ทำให้จิตตก คิดอะไรที่ทำให้จิตตกเศร้าหมองพยายามปิดสวิตช์ซะนะคะแล้วก็โฟกัสอยู่กับการทำสมาธิทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวก็รอดเดี๋ยวก็มีทางรอดแต่ว่าไม่ใช่แบบหลับหูหลับตาแบบกลัวนะแบบเดี๋ยวก็รอดเดี๋ยวก็รอดอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะหลับหูหลับตาแบบค่อยๆเข้มแข็งนะคะเข้มแข็งมีจิตที่ไม่หวั่นไหวเนี่ย แล้วมันจะเป็นพลังนะคะที่จะนำนะคะบุญญาฤทธิ์มันจะเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวธรรมะจะสรรเองค่ะ